せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เล่ห์รักตำหนักอ๋อง บทที่ 4หลับไปนานเท่าใดไม่ทราบ แต่ตื่นเพราะสัมผัสอุ่นที่มือ เจ้าสาวในชุดแดงจึงลืมตา ใช้สองมือประคองที่สวมศีรษะให้ตั้งขึ้น รับรู้ได้ว่ามีอีกคนหนึ่งช่วยประคอง ไม่ทันได้มองว่าเป็นใคร จนกระทั่งอีกฝ่ายถือวิสาสะถอดเครื่องสวมศีรษะออกให้ จึงแลเห็นได้ชัดว่าเป็นเจ้าบ่าวในชุดแดง ส่วนหยูหนิงบัดนี้ไม่อยู่ในห้องแล้ว ขอบพระทัยเพคะ อี้เหยียนซ่านกล่าวขอบคุณ แล้วจึงเงยหน้าพิจารณาสามีของนางอย่างเต็มตาเป็นครั้งแรก เพราะไม่เคยพบกันมาก่อน เมื่อพบหน้าก็ยังมีชั้นผ้าปิดกั้นเอาไว้ ภาพของเขาจึงไม่ชัดเจนนัก ที่ว่าอ๋องเจ็ดนั้นรูปงามราวกับเทพบุตร เห็นจะไม่ผิดจากคำเล่าลือ ผิวขาวละเอียดละออ โครงหน้าชัดแต่ค่อนข้างหวานราวกับอิสตรี สองแก้มแต้มสีแดง น่าจะด้วยฤทธิ์สุรา ประกอบกับริมฝีปากสีธรรมชาติแดงฉ่ำ ภาพรวมของพระสวามีคือชายงามที่แท้จริง เจ้าจ้องมองเช่นนี้ สามีเขินอายเหลือเกิน ประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันเพียงคิดว่าพระองค์ค่อนข้างรูปงาม นางชมออกไปอย่างซื่อตรง ทว่าแววตาและท่าทางเฉยเมย ราวกับกำลังชมของธรรมดาสิ่งหนึ่งเท่านั้น แม้จ้องลึกเข้าไปก็ยังไม่เห็นไฟเสน่หา เราควรดื่มสุรามงคลร่วมกัน ใช่หรือไม่เพคะ ใช่แล้วชายารัก หญิงสาวเป็นผู้รินสุราลงในจอกให้ แม้นางจะอาจหาญยกขาเตะเกี้ยวหน้าตาเฉย แต่ก็ยังรู้จักที่จะผ่อนปลนให้อีกฝ่ายบ้าง หน้าที่รินสุราเพียงเล็กน้อยไม่ใช่ประเด็นใหญ่ สองฝ่ายยกจอกสุราขึ้นดื่มเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นเป็นนางอีกที่เริ่มบทสนทนา พระองค์มีพระประสงค์ให้หม่อมฉันวางตัวอย่างไรในสถานที่แห่งนี้เพคะ ถามอะไรเช่นนั้น แน่นอนว่าเจ้าย่อมต้องเป็นเจ้าของที่นี่ เป็นพระชายาเอก หวางเฟยเพียงหนึ่งเดียวที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดในการจัดการเรื่องภายใน เขากล่าวออกมาโดยไม่คิดไตร่ตรอง ยอมวางอำนาจภายในไว้บนมือของนางโดยไม่อิดออด หม่อมฉันไว้ใจได้หรือเพคะ ย่อมได้ ไม่ไว้ใจชายารัก แล้วจะไว้ใจใครได้อีก เช่นนั้นการวางตัวต่อพระองค์เล่าเพคะ หม่อมฉันทูลตามตรงว่าแรกเริ่มพระองค์ไม่ได้คิดแต่งสตรีใด จึงได้หยิบยกข้อเสนอประหลาดแบบนั้น ต่อมาหม่อมฉันบังเอิญเข้าเงื่อนไข จึงจำพระทัยต้องแต่งด้วย ฐานะของหม่อมฉันแม้เป็นพระชายาเอกต่อฉากหน้า หลังฉากความสัมพันธ์เราจะเป็นเช่นไรเพคะ ชายารักเข้าประเด็นได้อย่างรวดเร็วเสียจริง อ๋องเจ็ดถอนหายใจ แต่ดวงตายังไม่คลายแววสนุกสนาน ขอให้ชายารักวางตัว เช่นที่เจ้าเป็นชายาของข้าสิ ข้าเรียกเจ้าว่าชายารัก เจ้าเรียกขานข้าว่าสามีที่รัก เช่นนี้จึงเหมาะสม ต่อหน้าผู้อื่นเรารักกันมาก ในสถานที่ส่วนตัว แรกเริ่มเป็นมิตรสหาย ต่อไปจะเป็นเช่นไรค่อยคิดในอนาคต อ๋องเจ็ดยิ้มกว้างเต็มใบหน้า ขณะที่พระชายาของเขายังคงวางเฉย ไม่สนใจสิ่งใด คิดครู่หนึ่ง ไม่เห็นเป็นเรื่องเสียหาย เพียงวางตัวตบตาว่ารักกับพระสวามี ไม่น่าเปลืองพลังงานมากนัก ฐานะมิตรสหายก็น่าสนใจ ส่วนเรื่องการพัฒนาเป็นไปในทางใดนั้น วี่เหยียนซ่านไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางอื่นใดได้อีก นอกจากสหายกันเท่านั้น คิดเช่นนั้นจึงพยักหน้า หม่อมฉันยอมรับเพคะ ดีมากชายารัก เช่นนี้ควรทำอย่างไรกับพวกข้างนอก แม้เจ้าหย่งเจี้ยนไม่ได้อธิบาย แต่หญิงสาวเข้าใจว่าเขาหมายถึงสิ่งใด ด้านนอกปกติแล้วในคืนแรกที่เข้าหอ จะมีคนมาคอยฟังว่าเกิดความเคลื่อนไหวขึ้นภายในอย่างไรบ้าง เพื่อตรวจสอบว่าบ่าวสาวทำหน้าที่อันสมควรหรือไม่ รุ่งเช้าจะมีคนเข้ามาตรวจรอยเลือดสตรีบนที่นอนอีกคราวหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้ปัญหาคือจะจัดการอย่างไรกับคนด้านนอก วี่เหยียนซ่านหันมองไปรอบห้อง เจอของชิ้นหนึ่งสะดุดตา ลุกขึ้นเดินไปคว้ามาวางไว้บนโต๊ะ อ๋องเจ็ดเข้าใจเจตนา ยิ้มแย้มสนุกสนาน ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงค่อนข้างดัง เจ้ารู้ใจข้ายิ่งนักชายารัก เราเริ่มกันเลยดีหรือไม่ หมากรุกกระดานนี้เกรงว่าต้องเล่นเสียงดังกันสักหน่อย ภายนอกห้องมีทั้งแม่นมส่วนพระองค์ของอ๋องเจ็ดและขันทีจากวังหลวงคอยยืนฟังอยู่ พร้อมด้วยนางกำนัลอีกหลายคนที่ยืนรอเรียกเพื่อคอยรับใช้ หลังจากส่งแขกกลับอ๋องเจ็ดก็เข้าไปประทับภายในกับพระชายาได้ครู่หนึ่งแล้ว บางคนเริ่มพนันขันต่อว่าคืนเข้าหอที่มีค่าดั่งทองคำนี้อ๋องเจ็ดจะใช้มันอย่างไร หากเป็นพระชายารูปงาม พวกเขาคงไม่พนันกันดุเดือดถึงเพียงนี้ แต่นี่พระชายาค่อนข้างแปลก การพนันจึงเกิดขึ้น เสียงพูดคุยถูกปรามด้วยสายตาดุของแม่นม ซึ่งเป็นนางกำนัลขั้นสูง บรรดานางกำนัลที่เหลือจึงเงียบปาก กระทั่งได้ยินเสียงมาจากในห้อง เจ้ารู้ใจข้ายิ่งนักชายารัก เราเริ่มกันเลยดีหรือไม่ เสียงของอ๋องเจ็ดดังขึ้น ตามด้วยเสียงพระชายา ให้หม่อมฉันจัดการให้พระองค์นะเพคะ ดีมาก หม่อมฉันไม่มีประสบการณ์มากนัก ขอพระองค์เป็นผู้เริ่มเถิดเพคะ ไม่ต้องห่วง ครั้งแรกเจ้าอาจจะไม่ถนัดนัก แต่สิ่งเหล่านี้สามารถสอนกันได้ ข้าสัญญาว่าจะไม่เร่งรีบ ไม่ต้องกลัว ขอบพระทัยเพคะ ข้าจะขยับแล้วนะ อย่าเร็วนักนะเพคะ หม่อมฉันตามไม่ทัน เอาละชายารัก เจ้าเริ่มขยับได้แล้ว เช่นนั้นแหละ มาข้างหน้าอีกนิด ข้าจะได้ขยับหาเจ้าเอง ของท่านมันเบี่ยงออกซ้ายนะเพคะ มันเป็นลีลาที่ดี เจ้าควรจำเอาไว้นะ เพคะ หม่อมฉันขอเดินหน้าสุดกำลังเลยนะเพคะ ถึงปากบอกว่าไม่ถนัด แต่เจ้าก็ทำมันได้ดีนะชายารัก ข้ากำลังจะกินเจ้าแล้ว ข้าจะกินเจ้าให้หมดตัวเลยทีเดียว ดูนี่สิ ของข้ามันเข้าไปข้างในลึกมาก ขณะที่บทสนทนานั้นเกิดขึ้น ใบหน้าคนที่คอยแอบฟังนั้นร้อนเผา บรรดานางกำนัลที่ไร้ประสบการณ์ได้แต่ก้มหน้า จินตนาการกันไปมากมาย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเร่าร้อนเพียงใด ระหว่างนั้นยังมีเสียงไม้กระทบกันเป็นระยะ จังหวะไม่ช้าไม่เร็วเกินไป คงเป็นหัวเตียงที่ชนเข้ากับผนังไม้ หยูหนิงที่ถูกไล่ออกมาด้านหน้า ไม่รู้ว่าควรรู้สึกอย่างไร ถึงจะมั่นใจว่าคุณหนูของนางคงไม่ถูกจับกินง่ายๆ แต่สิ่งที่ได้ยินก็ยากจะปฏิเสธเหลือเกิน ข้าถึงแล้ว เจ้าเสร็จข้าแล้ว ผ่านไปราวสองเค่อ เสียงสุขสมของอ๋องเจ็ดก็ดังขึ้น เสียงไม้กระทบกันสงบลง ให้หม่อมฉันได้แก้ตัวอีกครั้งนะเพคะ แน่นอนชายารัก เพียงเท่านี้ไม่ทำให้ข้าพอใจได้หรอก เสียงสนทนาช่วงหลังค่อยๆเงียบลงไป ได้ยินเพียงเสียงกระทบกันของไม้ แต่ละครั้งใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสองเค่อ ผลัดกันแสดงความพอใจ ส่วนมากเป็นอ๋องเจ็ดที่ร้องออกมาเมื่อสุขสม พวกเขาเริ่มและจบอีกหลายต่อหลายครั้ง จนใกล้รุ่งสาง ทุกอย่างในห้องก็สงบลง ไม่มีใครคาดคิดว่าอ๋องเจ็ดกับพระชายาจะมีพละกำลังสู้ศึกกันได้ไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง นับว่ามากที่สุดเท่าที่พวกนางเคยรับรู้มา ในการร่วมรักเพียงหนึ่งราตรี พวกเขาเป็นคนหรือช้างม้ากันแน่นะ รุ่งเช้า บรรดานางกำนัลและขันทีภายในวังอ๋องเจ็ดไม่กล้าปลุกเจ้านายของพวกเขา แม้ว่าพระอาทิตย์จะลอยขึ้นพ้นขอบฟ้าแล้วก็ตาม ใครบ้างไม่ทราบเรื่องคืนเข้าหอสุดเร่าร้อนของคู่บ่าวสาวที่พวกเขาคิดว่าไม่มีความเหมาะสมกันแม้แต่น้อย ข่าวลือภายในวังนั้นลุกลามมารวดเร็วราวกับไฟไหม้ ราตรีเดียว ทุกคนภายในอาณาเขตวังสายหมอก ต่างก็รับรู้ถึงความมหัศจรรย์กับตำนาน10 ครั้งในหนึ่งราตรีที่ทำให้คนฟังสั่นสะท้านไปตามๆกัน เพียงแค่พระอาทิตย์ฉายแสง นางกำนัลอาวุโสที่เฝ้าหน้าห้องหอเมื่อคืน ก็เร่งเดินทางกลับเข้าวังหลวง เพื่อเข้าเฝ้าฮองเฮารายงานความคืบหน้า ทั้งยังไม่อาจปิดปากนางกำนัลที่ติดตามได้ ทั่ววังหลวงเต็มไปด้วยข่าวลือที่น่าเหลือเชื่อของคู่บ่าวสาว จากนางกำนัลตำหนักฮองเฮาสู่ตำหนักอื่นๆ ลุกลามไปถึงขันทีและบ่าวรับใช้ แม้แต่พ่อค้าที่เข้ามาส่งของที่ประตูวังหลวงในยามรุ่งสางก็ยังได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาเร่งรีบกลับบ้านเพื่อเล่าให้ภรรยาฟัง ธรรมดาสตรีมักชอบเรื่องสนุกสนานของครอบครัวอื่น ภรรยาของพ่อค้าออกจากบ้านไปจ่ายตลาดในยามเช้า ด้วยความสนุกสนานกว่าปกติ งานแต่งเมื่อวานทั้งยิ่งใหญ่และน่ากังขา เพียงเสียงกระซิบกับสายลม พวกนางก็พร้อมที่จะเงี่ยหูฟัง ตอนที่คู่บ่าวสาวถูกปลุกในยามสาย ข่าวนี้ก็กระจายไปทั่วเมืองหลวงเสียแล้ว สองสามีภรรยานั่งอยู่บนโต๊ะ มองอาหารจำนวนมากที่ถูกเตรียมเอาไว้ ก่อนกินอาหาร พ่อบ้านที่ทำหน้าที่ดูแลความเป็นไปภายในวังสายหมอก ก็ประคองถ้วยยามาตรงหน้าพวกเขา พลางกล่าวอธิบาย ภายในถ้วยนี้ของท่านอ๋องเป็นยาบำรุงกำลังพะยะค่ะ ส่วนถ้วยนี้ของพระชายาคือยาบำรุงร่างกายแก้อาการบอบช้ำพะยะค่ะ เจ้าหย่งเจี้ยนยิ้มขณะที่รับฟังถ้อยคำอธิบาย คว้าถ้วยยามาจิบโดยไม่ลังเลทว่าเมื่อหันมามองยังเห็นพระชายาของตัวเองนิ่งเงียบไม่ยอมรับถ้วยยาเสียทีลำบากพ่อบ้านของเขาต้องประคองถ้วยยาค้างเอาไว้ จึงรับมาถือไว้เอง วี่เหยียนซ่านเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาอันเรียบนิ่งแต่แฝงแววดื้อรั้น ชายหนุ่มเมินประกายไม่ชอบใจในดวงตาของนาง ยื่นถ้วยยาไปตรงหน้า พวกเราใช้กำลังมาตลอดทั้งคืน สมควรที่จะต้องดื่มเพื่อเรียกกำลังที่สูญเสียไปบ้าง หากชายารักไม่ยอมดื่มด้วยตัวเอง เกรงว่าสามีจะต้องป้อนให้แล้ว พอถ้วยยาจ่อปาก มือขาวอวบของนางก็โผล่ออกมารับถ้วยยานั้นไปดื่มเอง แล้วยื่นคืนให้พ่อบ้านที่รอรับ เจ้าของวังสายหมอกยิ้มอย่างพึงใจ หันไปรับน้ำชามาให้ดื่มล้างปาก จากนั้นพวกเขาจึงเริ่มกินอาหารตรงหน้า วี่เหยียนซ่านรู้สึกแปลกประหลาดอยู่บ้าง กับการตื่นเช้ามาในบ้านหลังใหม่ มีคนใช้มากมายรายรอบ ทั้งที่ปกติในจวนสกุลวี่ นางไม่พึงใจให้มีสาวใช้มาคอยตามหน้าตามหลัง ยกให้หยูหนิงคนเดียวที่รู้ใจมากที่สุด ทว่าวันนี้ตั้งแต่ลืมตามา ก็มีนางกำนัล 5-6 คน มาช่วยพยุงลุกจากเตียง ทำโน่นทำนี่ให้ มันก็ดีที่ไม่ต้องขยับร่างกายให้เปลืองพลังงาน แต่น่ารำคาญไปสักหน่อย ที่ทางในวังแห่งนี้ก็กว้างขวางจนชวนให้สับสน ข้อดีอย่างเดียวคือที่นี่จัดอาหารเช้าเยอะมาก และนางไม่ใช่คนเรื่องมากในการกิน ขอให้กินได้ กินแล้วอร่อยก็พอ รอยยิ้มแรกของวันจึงประดับอยู่บนใบหน้า ขณะที่กำลังกินอาหาร ไม่ว่าพระสวามีคีบสิ่งใดใส่ถ้วย นางก็รับไมตรีไว้ทั้งหมด นางคีบให้เขาบ้างบางอย่างบางคราว ให้พอเหมาะสมกับบทบาทชายารักที่เขาแต่งตั้งให้ กินเสร็จแล้วเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พวกเราต้องไปเข้าเฝ้าเสด็จแม่กับเสด็จย่าในวัง เขาเอ่ยบอกด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ทว่าวี่เหยียนซ่านล้มหายใจชะงักไปครั้งหนึ่ง ด้วยความประหม่าเล็กน้อย ที่จริงหลังจากประกาศสมรสพระราชทาน นางยังไม่เคยได้เข้าเฝ้าครอบครัวของพระสวามีมาก่อน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขามีปฏิกิริยาอย่างไร ในสมรสพระราชทานครั้งนี้ คะเนว่าคงไม่ชอบใจนัก เพราะไม่มีของขวัญชิ้นใดถูกส่งมาจากวังหลัง นอกจากที่อี้กุ้ยผินผู้เป็นพี่สาวมอบให้ การเผชิญหน้ากับครอบครัวพระสวามีที่ไม่ชอบหน้าตัวเอง ฟังดูเหมือนบทละครในโรงงิ้ว มีการพูดจากระทบกระเทียบ หรือกลั่นแกล้งลูกสะใภ้ให้ต้องเสียน้ำตา หวังว่าจะสิ้นความอดทนแล้วจากไป ไม่ก็บังคับให้รับเมียรองทันที หลังวันแต่งงาน หญิงสาวคาดหมายสิ่งที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ในใจ เกิดเป็นความรื่นเริงขึ้นชั่ววูบหนึ่ง นางเพียงแค่ประหม่า หาใช่หวาดกลัว นางแต่งเข้าวังอ๋องเจ็ดด้วยสมรสพระราชทาน จะงัดบทละครสักกี่เรื่องขึ้นมา ก็อย่าหวังจะถีบนางพ้นตำแหน่งพระชายาไปได้ วังหลวงกว้างใหญ่ไพศาล รถม้าคันหรูจากวังสายหมอก ประทับตราชัดเจน ถูกปล่อยให้เข้ามาจนถึงเขตพระราชฐานชั้นนอก หลังจากนี้ต้องลงเดินเท้าเข้าเขตวังชั้นใน อันเป็นที่ประทับของราชนิกูลฝ่ายหญิง หรือออกนามคุ้นเคยกันว่าวังหลัง สถานที่ที่น่าหวาดกลัวที่สุดในเขตวังหลวงนางกำนัลอาวุโสที่มาเฝ้าจับตาดูหน้าห้องหอเมื่อคืน เป็นผู้ยืนรอรับ พร้อมขันทีอีกหลายคน อ๋องเจ็ดก้าวลงจากรถม้าเป็นลำดับแรก จากนั้นส่งมือประคองร่างอวบท้วมของพระชายาลงมา ด้วยกิริยานุ่มนวลทนุถนอม ราวกับบุปผาล้ำค่าทว่าเรือนร่างที่ปรากฏไม่สมกับความอ่อนโยนเช่นนั้น น่าจะเป็นพระชายามากกว่า ที่ต้องทนุถนอมท่านอ๋องผู้บอบบางราวกับอิสตรี ผู้ที่เฝ้ามองทำได้เพียงถกเถียงขัดแย้งในใจ ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก โดยเฉพาะข่าวลือเรื่องบทรักเมื่อคืนหลุดลอยออกมา ภาพนี้ยิ่งตอกย้ำว่าอ๋องเจ็ดหลงไหลพระชายาเพียงใด พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกันให้มากความ พอเห็นว่าทั้งสองพร้อมแล้ว หัวหน้านางกำนัลก็เดินนำทางไปยังตำหนักที่ประทับของไทเฮา ซึ่งเป็นตำหนักขนาดใหญ่อยู่ลึกเข้าไปหลังเขตกำแพงที่กั้นระหว่างวังหน้า อันเป็นที่ประทับของฮ่องเต้และวังหลัง ทันทีที่ก้าวพ้นประตูสู่เขตพระราชฐานชั้นใน บรรยากาศเคร่งขรึมก็ราวกับเปลี่ยนไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สองข้างทางประดับด้วยดอกไม้และต้นไม้นานาพรรณส่งกลิ่นหอมอบอวล ทางเดินที่ปูด้วยหินงดงามทอดยาวจนสุดสายตา แจกจ่ายแยกออกไปเป็นหลายเส้นทาง สู่ตำหนักอีกหลายแห่งที่แยกเป็นเอกเทศ มาเป็นอาณาเขตกว้างขวางของตัวเอง วี่เหยียนซ่านไม่ได้แสดงท่าทางสนอกสนใจมากนัก เพียงใช้หางตามองสำรวจสองข้างทางบ้าง ท่าทางอันนิ่งสงบ ชวนให้ไม่อยากเข้าใกล้อยู่บ้าง ขัดแย้งกับชายหนุ่มที่เดินจับมือนางไม่ยอมปล่อย ซึ่งยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา ไม่นานนักขบวนขันทีและนางกำนัลก็นำนางกับพระสวามีเข้าสู่ทางแยก เข้าตำหนักใหญ่ที่สุดที่เคยพบมา ตำหนักไทเฮานี้กว้างใหญ่ คล้ายจวนขุนนางมากกว่า มีอาคารตั้งอยู่ตรงกลาง และรายล้อมด้วยอาคารขนาดเล็กอีกหลายหลัง แจกจ่ายไปตามหน้าที่ของนางกำนัลรับใช้ เสียงขันทีประกาศการมาถึงของเจ้าหยงเจี้ยนกับพระชายาดังทั่วบริเวณ ประตูใหญ่ตรงหน้าจึงเปิดออก เผยให้เห็นห้องโถงขนาดใหญ่ ภายในนั้นราวกับมีบัลลังก์ตั้งสูงเด่นยกพื้นขึ้นไปเป็นเอกเทศ สองข้างขนาบด้วยเก้าอี้ไม้แกะสลักบุที่นั่งด้วยนวมกำมะหยี่สีน้ำเงินเข้ม สตรีที่ประทับบนบัลลังก์สูงสุดเป็นหญิงชราราว 60-70 ปี ผมบนศีรษะขาวโพลนรวบเป็นมวยประดับด้วยเครื่องสูงล้ำค่า ฉลององค์สีน้ำเงินเข้มขลิบทอง ปักลายดอกโมลี่บานสะพรั่ง ทั้งงดงามและน่าเกรงขาม ถัดลงมาเป็นสตรีงดงามวัยราว 40 ปี ในฉลองพระองค์สีแดงปักด้วยทองเป็นรูปหงส์สยายปีกประดับเครื่องสวมศีรษะงดงามบอกตำแหน่งยิ่งใหญ่ ทั้งยังมีสตรีสาววัยกำดัด หน้าตาสะสวย ที่เหลือบมองอ๋องเจ็ดเป็นระยะยืนอยู่ด้านหลัง สองร่างประคับประคองกันเข้ามา โดยไม่สนใจสายตาเย็นชาที่ทอดมองลงมา แม้จะเป็นคนค่อนข้างเกียจคร้าน ทว่าวี่เหยียนซ่านได้รับการอบรมในฐานะบุตรีฮูหยินเอกของขุนนางชั้นสูงมาตั้งแต่เด็ก ท่วงท่าการเดิน การย่อตัวถวายความเคารพของนาง ไม่อาจเรียกว่างดงามที่สุด แต่ก็ไม่อาจหาข้อบกพร่องใดได้เช่นกัน นางคุกเข่าหมอบก้มแสดงความเคารพ ไม่มีคำสั่งไม่อาจเงยหน้าหรือขยับตัวได้ จนผ่านไปหลายลมหายใจ ก็ยังไม่ได้ยินเสียงคนในห้องสั่งให้ลุก นางก็ก้มหน้าไม่ลุกไม่ขยับ หลานพาชายารักมาถวายพระพรเสด็จแม่กับเสด็จย่าพะยะค่ะ อ๋องเจ็ดกล่าวแนะนำยังคงคุกเข่าเพราะไม่มีคำสั่งให้ลุกขึ้น ทั้งที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องรอ ปกติเจ้าหยงเจี้ยนเป็นคนเอาแต่ใจ ไม่ค่อยสนธรรมเนียมอยากลุกก็ลุก อยากนั่งก็นั่ง วันนี้กลับยอมคุกเข่าเป็นเพื่อนชายา ผ่านไปนานเข้ายังยิ้มแย้ม แต่ไม่ยอมขยับห่างร่างอวบที่ยังก้มหน้า สุดท้ายไทเฮาถอนหายใจโบกมือขณะรับสั่ง ลุกขึ้น แล้วเข้ามาใกล้ๆ ให้อ้ายเจียดูหน้าหน่อย วี่เหยียนซ่านเงยหน้า มีพระสวามีคอยประคองให้ลุกขึ้น จับมือพาเข้าไปหาไทเฮาด้านบน หญิงชราพิษมองใบหน้ากับร่างกายอวบอ้วนที่เข้ามาใกล้ ลำพังได้ยินว่าหลานชายประกาศจะแต่งงานกับหญิงอัปลักษณ์ หัวใจก็แทบวาย ทว่าฮ่องเต้ผู้เป็นโอรสกล่อมเอาไว้ ว่าหลานคนนี้ไม่สนใจหญิงใด จะฝืนให้สมรสก็เกรงจะหนีหายไป ให้เสียหน้ากันทั้งสกุลเจ้า สุดท้ายพบกันครึ่งทาง อย่างน้อยให้หลานชายได้แต่งงาน แต่มาวันนี้พบหลานสะใภ้ในใจยิ่งนึกเสียดาย หันไปมองคุณหนูสกุลเหอ บุตรีเสนาบดีกรมคลังที่มีหน้าตางดงาม ทั้งยังเก่งกาจเรื่องการวาดภาพและดนตรี ข้อเปรียบเทียบมีมากเกินไป จนไม่รู้จะหาอะไรมาทดแทน หลานสะใภ้เจ็ดของนางเป็นสตรีอัปลักษณ์โดยแท้ แม้ว่าพิษมองดูแล้วจะเห็นเขาความงามละไม้อี้กุ้ยผินพี่สาวที่เป็นอดีตหญิงงามอันดับหนึ่ง แต่ก็ยังนับว่าห่างไกลกับสิ่งที่เรียกว่างดงามอีกมาก ร่างกายใหญ่โตเถอะทะ ผิวค่อนข้างซีด วันนี้สวมชุดสีเขียวอมชมพูอ่อนซีด จนแทบจะกลายเป็นสีขาว เครื่องหน้าไม่ได้รับการแต่งแต้ม กระทั่งริมฝีปากออกชมพูระเรื่อก็ซีดจนนึกอยากจะหยิบชาติในห้องมาทาให้ ศีรษะมวยผมเรียบง่าย ประดับด้วยปิ่นหยกขาวค่อนข้างสวย แต่ภาพรวมจืดชืดไม่ดึงดูดใจ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ